แล้วพอมานั่งนึกดูเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกก็คือว่า สมสม สมมุติว่ามันไปถึงจุดที่จะต้องมีการยุบพรรคการเมืองจริงๆเนี่ย มันก็ต้องเป็นพรรคการเมืองที่โดยหลักการของพรรคนโยบายของพรรคเนี่ยมันเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงก็คือ พรรคนาซีหรือจะเป็นพรรคคอมมิวนิสต์หรืออะไรไปเลย คือถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณยุบไปเลยคุณคุณคุณยุบไปเลยนะฮะอันนั้นเป็นสิ่งที่จริงๆแล้วไม่คุณคงคงน้อยคนที่จะไม่เห็นด้วย แต่คราวนี้ถ้าถ้ามาดูอย่างในในบ้านเราเนี่ย
ถ้ากรรมการเขียนว่าไง
คือใน
กฎหมายเขียนว่า
คือ
ถ้าหนึ่งคนที่เป็นกรรมการบริหารพรรคไปไปซื้อเสียงว่าไง
ใช่ ครับซึ่งซึ่งตรงนี้มันต้องแก้ไขประประเด็นที่ประเด็นที่เรื่องของพยานสองคนนี้ทำให้เราคิดก็คือว่า
ก็คือ น่ะ
ถ้าพยานเนี่ยถ้าพยาน แค่นี้ ไปพูดแค่นี้ขึ้นศาลเนี่ย ซึ่งวันนี้เราเรามองกลับไปแล้วมันเห็นว่าเป็นสิ่งที่เขาพูดในศาลเนี่ยเป็นเป็นคำคำพูดเท็จเนี่ยนะ ถ้าแค่สองคนนี้ให้การอย่างนี้แล้วทำให้พรรคใหญ่ๆขนาดไทยรักไทยถูกยุบได้เนี่ย มันเป็นการเปิดทางให้มีการยุบพรรคการเมืองง่ายจนเกินไป แล้วแล้วมันน่าเสียดายว่าสมมุติได้มีการยุบไปแล้วแล้วสมมุติว่าสองคนนี้วันนี้เขาพูดความจริงละ งั้นแสดงว่าที่ยุบไปเนี่ย ที่พังไปทั้งหมดเนี่ย เพราะแค่เพราะว่าสองคนเนี่ย ยอมโกหกแล้วก็ยอมรับเงินในวันนั้น ยอมขึ้นถูกเบิกความเท็จต่อหน้าศาล มันทำให้เรานั่งนึกแล้วว่าตกลงพรรคการเมืองมันยุบได้ง่ายๆขนาดนี้หรือ
คุณปลื้มกำลังพูดถึงปัญหารัฐธรรมนูญ
อืม
ใช่อย่างนั้นหรือปัญหากฎหมาย
ครับครับ
ผมผมเชื่อว่าสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดของประเทศไทยก็คือปัญหากฎหมาย ผมรวมถึงรัฐธรรมนูญ ผมรวมถึงประกาศคปคผมรวมถึงกฎหมายที่ตราโดยคนที่อยู่เบื้องหลังของรัฐสภาหรือของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ บางทีผมมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวแทนประชาชนไม่ได้ตรากฎหมายเอง แต่ว่ามีคนมาสั่งบอกให้เขียนว่าอย่างนี้นะ แล้วก็สั่งยกมือฝักถั่วก็ยกตาม
อืมอืม
ผมจึงคิดว่าบางทีบางครั้งเนี่ย เราไม่เชื่อมั่นว่าคนที่ผ่านการเลือกตั้งเข้ามามาเป็นสมาชิกรัฐสภาเนี่ย เป็นคนที่จำลองระบอบประชาธิปไตยหรือไม่
อืมอืมมันไม่มีมันไม่มี parliamentary supremacy แบบที่อาจารย์เคยบอกผม
ไม่มี เพราะฉะนั้นรัฐสภาไทยเนี่ยไม่มีสิ่งที่ฝรั่งเขาเรียกว่า supremacy of parliament
Parliament
นั่นก็คืออำนาจของประชาชนสูงสุดคำว่า parliament คือตัวแทนประชาชน
ครับ
supremacy คือตัวแทนประชาชนมีอำนาจสูงสุด
ใช่ใช่
ถ้าเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนศาลในระบบปัจจุบันมาเป็นระบบ ลูกขุน
อืม
ก็ได้สามารถจะเอาใครมาเป็นรัฐบาลก็ได้สามารถจะแก้รัฐธรรมนูญไม่ต้องให้สสไปเป็นรัฐมนตรีก็ได้เอาคนที่ไม่มาจากการเลือกตั้งมาเป็นใครก็ได้ ถ้าหากการตัดสินใจอย่างนั้นอยู่บนหลักของ supremacy of parliament หรือตัวแทนประชาชนมีอำนาจสูงสุด บ้านเมืองไทยจะไม่เป็นอย่างนี้
ครับคือคือ
ผมกำลังพูดว่าบ้านนี้เมืองนี้ไม่เป็นประชาธิปไตย
คือผมผมเคยคุยกับนักการเมืองหลายหลายคนในช่วงหลังปฏิวัติใหม่ๆเนี่ยเรื่องเรื่องกฎหมายต่างๆเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญตอนนั้นเรื่องของที่ว่าจะยุบพรรคจะตัดสิทธิ์กี่คน เหมือนกับว่าตอนนั้นเป็นการพูดคุยกันในสังคมว่าเออตกลงแล้วเนี่ยควรจะแค่ยุบหรือควรจะยุบแล้วก็ตัดสิทธิ์ด้วยเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่มีการดีเบตกันได้ก่อนที่ศาลจะไปตัดสินซึ่งซึ่งมันตลกมากนะฮะตอนนั้นคือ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 
เอาคุย นั่นคือสมคบคิดดิ
คือคุยกันในแวดวงทหารนักการเมืองด้วยกันว่าเออเดี๋ยวจะยุบแล้วก็ตัดสิทธิ์ใช้แค่สองสามคนพลเอกธรรมรักษ์แล้วก็อีกสองสามคนหรือจะยุบแล้วตัดสิทธิ์หมดดีเอายังไงเหมือนเหมือนกับว่าตอนนั้นเป็นการ brainstorm เพื่อเพื่อหาแนวคิดที่ดีที่สุด แล้วก็แต่เพื่อนนักการเมืองคนนี้ก็บอกผมกลับมาว่าเฮ้ย ที่เขาคุยกับทหารมาเนี่ย เขาเข้าใจมาว่าตกลงแล้วเนี่ย ทางทหารมองว่ารัฐธรรมนูญเนี่ย ที่ร่างมาเนี่ยมีไว้ เพื่อปกครองนักการเมือง คือ concept มันผิดตั้งแต่แรกไงฮะ
คิดอย่างนี้ใช่ไหม
คือประเด็นก็คือว่า
คิดอย่างนี้ผิดละเปลี่ยน
ประเด็นก็คือว่ารัฐธรรมนูญจริงๆแล้วเนี่ย จากผู้ร่างเนี่ยกลายเป็น เป็นกฎหมายที่เป็น พื้นฐานหลักในการปกครองและตีกรอบ อำนาจของนักการเมือง เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญอย่างที่อย่างที่อาจารย์ได้ได้พูดถึงมาเนี่ยที่จะขึ้นมาจากข้างล่าง แล้วตอบสนองต่อราษฎรจริงๆเนี่ย มันมันไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่เรามีอยู่เพราะว่ามันมาจากมาจากข้างบนนะครับ
ยังไม่เคยมี
ดีไม่ดีอีกเรื่องนึงนะ
ใช่ครับยังไม่มีฉบับใดเลยที่เป็นอย่างนั้น
นะฮะ อืม ครับซึ่งซึ่งมันก็มันก็อยู่ที่ว่าเราคือณเวลานี้พูดง่ายๆราษฎรในเมืองไทยก็ตั้งความหวังได้แค่ว่าเออรัฐธรรมนูญที่ได้รับ มาในแต่ละครั้งเนี่ย มันจะเปิด ให้เขามีเสรีภาพมากแค่ไหน คือหวังได้แค่นั้นแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในการแก้ไข
เราตั้งใจจะพูดเรื่องรัฐธรรมนูญฉบับที่สาม
อืม
หัวข้อที่สามแต่ว่า ตรงเรื่องก่อน
ครับครับ
ผมคิดว่ารัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดเท่าที่เรามีสิบแปดฉบับนี้ถ้าเลือกเองนะ
ครับ
คือฉบับที่ เรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราววันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสองสี่เจ็ดห้า
อืม
ผมเริ่มตามตามเรื่อง
อ่าผมผมผมตามอยู่อาจารย์อาจจะทราบรายละเอียดมากกว่าตามว่าเป็นเรื่องที่มีการพูดคุยกันมากในช่วงวันสองวันนี้
โอเค โอเค นั่นก็คือฉบับที่พระองค์ท่านล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ด ได้อนุมัติแล้วก็ลงพระบรมราชาเองไม่มีผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ในนั้นนี่มีคลอสมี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 มาตรา ที่ผมติดใจชอบใจมากก็คือว่าให้อำนาจเป็นของราษฎร
ครับ ถูกต้อง
นี่คือนี่คือสาระของมันแต่หลังจากนั้นรัฐธรรมนูญฉบับที่สิบธันวาคมสองสี่เจ็ดห้าที่มาฉลองกันที่เสื้อแดงไปชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ย คือความผิดหวังของตัวกับผมเองเป็นส่วนตัว
อืมอืม
ผมจึงไม่ขอร่วมฉลองวันชาติไทยหรือวันรัฐธรรมนูญไทย
ครับ
ใดๆเลยถ้าผมไปเป็นสสสวก็ดีก็จะไปตามพิธีการที่เขาเชิญไป
ก็
แต่ความภูมิใจในใจไม่มีเลยผมถือว่านี่คือต้นแบบของรัฐธรรมนูญที่เรียกว่าเป็นของเผด็จการเป็นของอำนาจคนส่วนน้อย
ครับ อืมคือคือจริงๆแล้ววันนั้นเนี่ย วันนั้นผมเห็นคนที่ขึ้นไปบนอนุสาวรีย์เนี่ยนะฮะอาจารย์จำได้ไหมในช่วงตอนเช้าเนี่ยที่เอาผ้าไปไปปิดแล้วบอกว่า อันนี้ควรจะเรียกควรจะเรียกสักทีให้เป็นอนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญ ไม่ใช่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยคนจะได้เห็นความสำคัญกับกับรัฐธรรมนูญสักที
แยกระหว่างรัฐธรรมนูญกับประชาธิปไตย
ใช่คือจริงๆแล้ว คืออาจจะพูดได้เลยว่าในในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยฉบับที่อาจารย์พูดถึงอาจจะเป็นฉบับที่สะท้อนสะท้อนถึงความเป็นประชาธิปไตย ที่แท้จริงในระดับหนึ่งก่อนที่จะ มีอำนาจของอำมาตย์นะฮะอำมาตย์ในที่นี้ผมพูดได้ชัดนะผมพูดประเด็นนี้หลายหลายรอบแล้วอำนาจอำมาตย์เนี่ย
พูดได้ชัดเดี๋ยวคน
คือคนที่นะฮะคนที่อยู่ล้อมรอบ
พระเจ้าแผ่นดิน
พระเจ้าแผ่นดินนะฮะหรือพระมหากษัตริย์หรือหรือเชื้อพระวงศ์แต่ว่าใช้โอกาสที่มีนะฮะในการอยู่ล้อมรอบเนี่ยแสวงหาอำนาจนะครับนี่คือนี่คือความหมายของอำมาตย์นะไม่ต้องไปตีความอย่างอื่นแล้วผมผมแปลให้เบ็ดเสร็จ
พระมหากษัตริย์ ผม ผมชี้ให้ประชาชนได้เห็นว่า อย่าได้หมายถึงว่าใครเป็นหม่อมราชวงศ์ใครเป็นหม่อมหลวงคืออำมาตย์นะครับไม่ใช่ครับ เราหมายถึงข้าราชการระดับสูงเราหมายถึงตุลาการที่เอาอำนาจของพระองค์ท่านมาใช้ของประชาชนไปใช้โดยไม่ถูกต้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาพูดอำมาตย์หลายครั้งหลายคนนี่บอกว่าเออเกรงใจพูดไม่กล้าพูดก็มี
ครับ
ผมจึงคิดว่าประชาชนยังเข้าใจผิดเรื่องนี้อยู่ขอเรียนนะครับพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง วันนี้อย่าได้เข้าใจผิดว่าอำนาจอำมาตย์หมายถึงพระเจ้าอยู่หัวไม่ใช่ ไม่ได้หมายถึงคนที่ ถือว่าเป็นราชวงศ์ก็ไม่ใช่ ให้เข้าใจว่ากลุ่มคนที่เราหมายถึงคือกลุ่มทหารกลุ่มหนึ่งไม่ใช่ทุกคนที่เป็นทหาร
ครับ
หมายถึงข้าราชการกลุ่มหนึ่งไม่ใช่ทุกคนที่เป็นข้าราชการ
คราวนี้ใน
หมายถึงตุลาการกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่ทุกผู้พิพากษา
คือคือในช่วงเวลานั้นที่อาจารย์พูดถึงที่อาจารย์ย้อนกลับไปในในช่วงสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยคือในวินาทีนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่ามีการจับมือกันระหว่าง ระหว่างอำมาตย์แล้วก็ทหารที่พร้อมที่จะหาหาหาโอกาสในการเข้ามามีอำนาจหลังมีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองเนี่ย แล้วก็ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนเป็นเป็นความพยายามจากฝ่ายนั้น ในการที่จะ สร้าง พื้นฐานของกฎหมาย ที่จะทำให้เขาสามารถมีอำนาจในการปกครองประเทศต่อไปได้คราวนี้ในในบางช่วงบางตอนก็ก็มีผลที่ทำให้ประเทศไทยนั้นพัฒนาอย่างรวดเร็วบางช่วงบางตอนเนี่ยก็ไป กีดกันเสรีภาพของประเทศแต่ว่าตอนหลังเนี่ยและปัญหาในช่วงหลังซึ่งซึ่งในในอนาคตเราพูดกันอีกได้ก็คือว่า มันมีการขยายวงของอมาตยาธิปไตยซึ่งซึ่ง เข้าไปถึงกลุ่มผู้พิพากษามากขึ้นมากขึ้น ไม่ใช่แค่ทหาร คือคือซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมันเริ่มเหมือนเป็นเป็นมะเร็ง เหมือนเป็นมะเร็งทางการเมืองที่ทำให้อำนาจฝ่ายที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันลดลงซึ่งบางทีมันตีไปตีมาเนี่ยแหละ แต่ว่ามันมีบางช่วงที่ ที่อำนาจฝ่ายเลือกตั้งเนี่ยมันน้อยลงมากอย่างเช่นในวันนี้
ผม ผมเองเคยเป็นสมาชิกรัฐสภามา ขออนุญาตแสดงความรู้สึกนิดหนึ่งว่าการเป็นสมาชิกรัฐสภานี่บางครั้งเนี่ย ทำอะไรไม่ได้อย่างที่ตัวเองคิดว่าอยากจะทำมันดูเหมือนมีอำนาจอื่นเข้ามาแฝงอยู่มาสั่งอยู่เบื้องหลังว่าจะร่างกฎหมายมาจะแก้มาตราใดบางทีเชิญแม้แต่กฤษฎีกาตัวแทนมาเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็ตอบแตกต่างกันแต่สุดท้ายก็จะมีการสรุปกันไปในลักษณะที่มีการ คล้ายๆกับมีการเตรียมการกันไว้ ผมจึงมีความรู้สึกว่าเอ ระบอบรัฐสภาหรือการเป็นผู้แทนนี่บางทีก็น่าผิดหวัง
ครับ
การเป็นสมาชิกวุฒิสภานี่บางทีก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ
เอาล่ะรัฐสภาไทยหรือวุฒิสภาแยกออกมาส่วนหนึ่งเขาให้เป็นตัวกลั่นกรองแต่ว่าสิ่งสำคัญที่อำนาจเขาให้ไว้ใหญ่มากอันหนึ่งก็คือว่าให้สามารถถอดถอน คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้พิพากษาเป็นศาลฎีกาเป็นคนระดับใหญ่โตให้ให้ถอดถอนได้แต่ก็ยังไม่เคยเกิดขึ้น
อืม
เพราะกระบวนการนี้ไปโยนไว้ให้กับปปช
อืม
ปปชคือคนที่กลั่นกรองว่าจะมีหลักฐาน มีมูล
ครับ
ในการที่จะถอดถอนได้หรือไม่
ครับ
ส่วนใหญ่ก็ก็จะไปกำกับกันตรงนั้น
ครับ
ผมจึงรู้สึกว่าเอ๊ะประเทศนี้ คนใหญ่ที่สุดไม่ใช่ตัวแทนประชาชนคือปปช
ครับ
แค่ก็มากล่าวหาคุณทักษิณบอกคุณทักษิณไปแทรกแซงในการแต่งตั้งคนเป็นปปชสุดท้ายเขาบอกว่ายกเลิกทิ้งหมดที่ วุฒิสภาเคยแต่งตั้งไว้หรือเคยเลือกตั้งไว้มาก่อนสุดท้ายพอคุณสนธิบุญยกรินขึ้นมา เขาไม่ได้แทรกแซงเลยครับเขายึดเอามาไว้ในมือเลยตั้งคนไปเองวันนี้คุณคุณกล้านรงค์คุณคุณอะไรบ้างเนี่ย
อืม อืม
นะครับ
ครับ
ก็คือคนที่คปค หัวหน้าคปคเป็นคนแต่งตั้งมาทุกองค์กรกกตศาลรัฐธรรมนูญปปชคตส.